เอาฮะวันนี้มีอะไรมาพูดไม่มากนะครับผมง่ายๆแบบเข้าใจกันง่าย ๆเลยนะครับอ่ะก็วันนี้นะผมเป็นวันศุกร์ที่ 13 นะครับผมก็พยายามแบบอัดคลิปนี้แล้วก็น่าจะลง YouTube เลยนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 13 นะครับผมก็เขาเรียกอะไรอ่ะความจริงวันนี้เนี่ยควรจะมีการแข่งนะครับ HON จุกรูคู่ที่ 6 ระหว่างทีม E กับทีม H นะครับเพื่อ หาคู่ที่จะเอาไปชิงกับทีม A นั่นเองนะครับซึ่งผมก็ตั้งห้องไว้ก่อนประมาณโอ้โหเกือบชั่วโมงอะครับผมก็ตั้งห้องตั้งแต่ประมาณ 6:20 นะผมแล้วก็นะก็ รู้สึกว่าจะไม่มีคน on เข้ามาเลยนะครับถ้าจะไม่มีเลยนะครับผมก็มีไม่กี่คนจริงๆนะครับแล้วว่าตัวนอกนั้นมันเป็นเพื่อนผมไงคือมันรู้กันอยู่แล้วว่าวันนี้มีแข่งนะครับมันก็มาทักผมผมก็ชวนเข้ามานะครับซึ่งตัวสำรองนี่ก็เพื่อนผมทั้งนั้นอ่ะมันเหมือนผมจัดกิจกรรมให้เพื่อนผมเล่นอ่ะผมก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับโอเคก็คนอื่นเขาอาจจะไม่เห็นความสำคัญของกิจกรรมผมอะไรประมาณนี้ก็โอเคผมก็ไม่เป็นไรฮะก็วันนี้นะผมทีม E กับทีม S เนี่ย ทีม E กับทีม H นะครับผมก็ปรับแพ้ทั้งคู่นะครับนั่นก็หมายความว่าทีม A ก็ชนะบายไปนะครับผมก็โอเค ก็นะก็มันก็เหนื่อยฮะจริงๆมันเหนื่อยจริงๆครับผมคือผมต้องแบบเหมือนผมไปง้อพวกคุณมาแข่งอะครับความจริงผมเป็นคนจัดกิจกรรมไงพวกคุณจะต้องมีความกระตือรือร้นที่จะมาเล่นอะผมไม่ได้แบบว่าสำคัญตัวแบบว่าเฮ้ยชนะผมแบบกิจกรรมนี้มันยิ่งใหญ่และขนาดนั้นคือชนะก็ไม่ได้ต่างอะไรอย่างงี้นะผมโอเคก็เข้าใจฮะว่าคุณก็อาจจะแบบว่าชนะไปก็ไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งความจริงผมก็ตั้งให้มันแข่งกันขำๆเฉยๆนะครับโอเคก็เพื่อนๆแบบว่าไม่อยากมาแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยโอเคผมก็ให้แพ้ไปแล้วกันไม่เป็นไรนะฮะก็ทีมเอก็ชนะไปนะครับ ก็โวยวายอะไรกันก็โวยวายเลยฮะผมไม่แคร์แล้วฮะคือเหนื่อยจริงคือผมต้องวิ่งแบบไปแชทหาทุกคนนะครับประมาณ50คนอ่ะตอนแรกอ่ะตอนนี้กิจกรรมนี้ยังไม่เริ่มนะครับโหกว่าจะเริ่มมาได้นี่ผมก็ค่อนข้างที่จะอดหลับอดนอนหลายคืนอยู่นะครับกว่าจะคีย์ชื่อทุกคนลงในตารางอะไรได้หมดนะครับผมโอ้โหมีหลายขั้นตอนมากครับกว่าจะได้แข่งกันเนี่ยผมเหนื่อยมากนะครับผมโอเคแล้วก็มันก็นำมาเป็นอย่างนี้อีกนะครับตัวสำรองหลายๆตัวเนี่ยก็เพื่อนผมทั้งนั้นแหละฮะความจริงเนี่ยเพื่อนของผมคนเดียวที่ได้ลงแข่งนะครับผมก็คือมิสฟิลนะฮะนั่นก็คือเจมนั่นเองนะซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหทีมคู่นี้ครับเหมือนโอ้โหจะมีตัวสำรองประมาณ6คนนะฮะซึ่งเป็นเพื่อนผมทั้งนั้นเลยก็เหมือนมีแค่เพื่อนๆที่เป็นผู้ชมอะไรเงี้ยแค่4คนเท่านั้นนะฮะคือมันเหมือนเป็นกิจกรรมให้เพื่อนผมเล่นกันมากกว่านะครับคือถ้าอย่างนั้นผมจะจัดกิจกรรมมาทำไมวะใช่ไหมผมก็ไม่รู้นะครับโอเคก็เท่านี้แหละนะครับเดี๋ยวจะหาว่าอะไรดามม่าอะไรมากนะครับ channel ผมมันก็ไม่ดังหรอกฮะก็มีคน sub แค่10,000คนนี่แหละนะครับผมแต่ว่าคือแบบผมทำเองคนเดียวผมก็เหนื่อยอ่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันแล้วกันนะโอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ยกเลิกนะครับกิจกรรม HON จุกรูเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ให้ทีม A ชนะไปแล้วกันนะครับผมโอเคก็กิจกรรมนี้อาจจะมีซีซั่น2นะครับผมก็จะพยายามจัดให้มันเสถียรกว่านี้ให้มันดีกว่านี้นะครับผมจะ เขาเรียกอะไรอ่ะเปิดรับให้มันเป็นทีมนะครับแล้วก็อาจจะจำกัด MMR ด้วยครับเพื่อลดเรื่องการเกรียนแล้วก็จะได้แบบว่าเพื่อนๆที่ MMR สูงเนี่ยอาจจะมีความรับผิดชอบสูงหรือว่าแบบว่ารักษาตรงต่อเวลาอะไรประมาณนี้ครับผมก็ต้องเดี๋ยวก็อาจจะมีการแก้ไขอะไรกันอีกทีนะผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอจบไปง่ายๆเพียงเท่านี้แหละฮะก็หวังว่าเพื่อนๆจะดูแล้วก็เข้าใจความรู้สึกผมด้วยนะครับก็ จะเรียกว่าผมแบบสำคัญตัวเองอะไรก็ได้นะครับแบบว่ามึงไม่มาก็ไม่แข่งอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับแล้วแต่เลยอยากจะคิดอะไรก็คิดไปเลยฮะแต่ว่าคือจริงๆผมเหนื่อยมากฮะโอเคก็ไปแล้วผมแค่นี้แหละไปละ